ข้าต้องการเลือด ข้าหิว
คุณหิวเลือดใช่ไหม แบมือ เอาอะไรอ่ะ มีทั้งลาบน้ำตก ส้มตำละกำลำไยตะไคร้ใบมะกรูดจะเอาอะไรอ่ะ
โอ้ยจะพูดอะไรนักหนาเนี่ยผีเจาะปากก็พูดแล้วไง
พี่คุณนี่สุดยอดกิมกิม
นี่น้องๆสองตัวมาเล่นเกมห้องพี่อ่ะจ่ายเงินค่าเน็ตมาซะดี
เอาดิ ช่วงนี้เงินเดือนไม่ค่อยขึ้นเลยถือว่าช่วยกันไป
อ้าว อาการมันเป็นยังไงทำไมถึงไม่พูด ผมรู้ว่าคุณโกหก ฟ้องนะอย่างเงี้ยต้องฟ้อง
ผมสองคนเดินผ่านหน้าร้านน้ำ เห็นรถมาส่งน้ำเต็มเลย จะบอกหมดได้ไง
พี่ชายน้อยครับ
พี่ชื่อชายน้อยเหรอ
เอาก็ผู้กินกับเขาเขียนบทมาแบบเนี้ยครับ
ผู้กำกับเว้ย
เออ นั่นแหละ ชายงงเอง
พี่ครับทำไมเราไม่ดูในทีวีอ่ะ
ก็ทีวีมันพังไงครับ ดูหนังกินขนมเพลินๆอ้าวได้
ครับ
ของพี่
ขอบคุณครับ ถ้าซอมบี้ออกมาจริงๆ พวกเราจะทำไงอะ
<laughs> เข้าไปหลบทำไม ซอมบี้มันไม่มีจริงหรอก
เจ้าตัวนี้ขี้ละลาน
ผมกูไปก่อนแม่สอนไว้
ถ้าซอมบี้มันมีจริงนะ พี่ชายน้อยคนเนี้ยจะปกป้องพวกเจ้าเอง
แมนเหลือ
เอ๊ะมันจะมีหรือเปล่านะซอมบี้เนี่ย
ไฟดับได้จังไดหรือว่าซอมบี้จะโผล่มา
ข้าต้องการเลือด ข้าหิว
เจ้าอ้วน นายก็ออกไปให้ซอมบี้กินอีก เขาบอกว่าหิว
โอ้ยเจ้านี่ก็พูดไม่คิด ถ้าผมออกไปผมก็ตุยดิ
เฮ้ยทุกคนไม่ต้องกลัวนะ พี่ชายแสนดีอยู่นี่แล้ว
เดินมาทำไม ให้ข้าดูดเลือดใช่ไหม
ปาดปาดปาดเรื่องง่ายๆเองคุณบี้ซอม
ซอมบี้ ไปตลกกับเขาเดี๋ยวก็โดนจับกินหรอก
คุณหิวเลือดใช่ไหม แบมือ
ให้เงินข้าทำไม100
เอ้า โง่อีก
ข้าไม่ได้โง่ ข้าแค่ถามว่าให้เงินข้าทำไม100
ก็เอาไปซื้อลาบเลือดกินหน้าปากซอยไง
เขาขายคอหมูย่างกับปากเป็ดไหมอ่ะ
โอ้ย มีทุกอย่างแหละ เอาอะไรอ่ะ มีทั้งลาบน้ำตก ส้มตำละกำลำไยตะไคร้ใบมะกรูดจะเอาอะไรอ่ะ
โอ้ยจะพูดอะไรนักหนาเนี่ยผีเจาะปากก็พูดแล้วไง
โอ้ย ผมก็แค่บอกว่าเขาขายอะไรบ้างอะครับ
พี่คุณนี่สุดยอดกิมกิม
ธรรมดาพี่บอม
ร้านหน้าปากซอยใช่ไหม เดี๋ยวจะออกไปซื้อแหละแพมอยู่ได้น่ารำคาญ
ขอให้อร่อยนะครับคุณซัมบี้
ขอบใจนะ มาละ บ๊ายบาย
นี่น้องๆสองตัวมาเล่นเกมห้องพี่อ่ะจ่ายเงินค่าเน็ตมาซะดีๆ
หนูไม่เกี่ยวนะคะแค่มานั่งเป็นเพื่อนกับป๊อกกี้เฉยๆ
จะไม่เกี่ยวได้ยังไงมานั่งห้องนี้ก็เปลืองค่าแอร์อยู่ดีจ่ายมาเลยเดี๋ยวนี้
อย่ามามั่วพี่ปุ๊กกี้แม่จ่ายทั้งค่าเน็ตค่าไฟ
หน่อยแน่ต่อล้อต่อถิว จะให้ไม่ให้จะให้ไม่ให้ว่าไง
เออให้ก็ได้ ฉันนี่คนโดนเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
เพื่อนเจ็บฉันก็เจ็บเหมือนกัน
เออดีงั้นจ่ายมาเลยคนละ20 บาทขาดตัว
งกกับน้องจริงๆ
ทำตัวแบบเนี้ยนะระวังปีศาจจะมาจับตัวพี่ไป
หน่อยแน่กล้าแช่งฉันเหรองั้นเอาอีก40 บาทเลย
หนูไม่เกี่ยวนะคะป๊อกกี้มันสั่งให้หนูพูด
อ้าวเพื่อนเป็นเช่นนั้นลือ
หนูไม่เกี่ยวนะพี่
เอาตัวรอด
โอ้โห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  ได้ข่าวว่าแถวนี้มีคนทำชั่วเหรอ
โฮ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  Merry Christmas
เฮ้ยจะบ้ากันละมังยังไม่เดือนธันวาเลยซานต้าจะมาได้ไงลือ
เอาก็เห็นแล้วโหโหโห
นั่นปีศาจน่ากลัวมากเลยทิฟฟี่
ใช่เขาจะมาจับพวกเราไปกินหรือเปล่าอ่ะ
ข้าไม่ใช่ปีศาจและจะไม่จับใครไปกินทั้งนั้น
แล้วมาทำเกลืออะไรอ่ะอยู่ให้เปลืองแอร์เนี่ย เขาก็ยาวอ่ะหัดตัดบ้างนะเนี่ย
เฮ้ยแล้วเราจะเสียใจทำไมเสียฟอร์มคุมกฎหมดเลย
โดนแน่พี่ปุ๊กกี้เอาเงินพวกเราไป
ใช่ใช่เอาเงินพวกเราคืนมาเลยนะไม่อย่างนั้นจะฟ้องผู้คุมแกลบแน่
เฮ้ยผู้คุมกฎเว้ยผู้คุมก็เถื่อก
หนูไม่ผิดนะคะเขาให้มาเอง
อ้าว
เป็นเช่นนั้น
แบมือมา อ่ะเอาไป20 บาทแบ่งกันคนละครึ่ง
อ้าวนี่กล้าติดสินบนเจ้าพนักงานเลยเหรอ
จะเอาไม่เอา
เอาดิช่วงนี้เงินเดือนไม่ค่อยขึ้นเลยถือว่าช่วยกันไป
อ้าว สวยแล้วพวกฉัน
จับพวกมันสองตัวไปลงโทษเดี๋ยวนี้ผู้บัญชาการ
โอ้ยขยันเรียกตำแหน่งกันผิดอยู่ได้ผู้คุมกฎโว้ย
เออผู้คุมกฎจับตัวมันไป
อย่านะเว้ยคนเห็นแก่เงิน
ข้าไม่ใช่คนข้าคือปีศาจว้า
เออว่ะเป็นเช่นนั้น
นี่ก็พูดอยู่ได้เป็นเช่นนั้นเป็นเช่นนั้นจนป่านนี้ลุงเขายังไม่ออกไปเลย
ก็ผมไม่ผิดนะเขาตัดสินทำไมผมแบบนี้จะให้ผมทำไงฮะ
หน้าด้าน
หน้าด้านทุกวันนี้นะยกมือไหว้ศาลพระภูมิยังจะดีกว่าอีก
เออใช่ใช่
จับพวกมันไปเลยค่ะไม่กล้าด่าท่านงั้นพี่ไปก่อนนะคะขอไปซื้อขนมก่อน
ไปไป
จะจับพวกเราจริงๆเหรอ
ใช่ค่ะพวกเราไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ
ผิดสิพวกคุณไม่เคารพคำตัดสิน ไปไปอย่าพูดมากเลยผมพาไปปรับอุณหภูมิ
ปรับทัศนคติเว้ย
ผู้คุมลำเอียง
คุณพูดอย่างเงี้ยเสี่ยงนะไปไป
พี่เขาไปซื้อน้ำอัดลมถึงประเทศไหนเนี่ย
ติดน้ำท่วมหรือเปล่า
ลุงเอาเรือไปช่วยหน่อยดิ
คุณว่าอะไรนะเรือเหรอผมเอาไปใช้หมดแล้วนะ
แล้วจะไปซื้อเผื่อพวกมันทำไมเดินก็เหนื่อยกินคนเดียวก็อิ่มคนเดียวทุกอย่างทำคนเดียวหมดเลย <laughs> มาละซาดคน
ไหนน้ำขวดใหญ่อะพี่
อ๋อมันหมดพอดีขอโทษด้วยนะน้องป๊อกกี้
จริงเหรอคะพี่โลแมว
เอ็งพูดว่ายังไงนะแยมโลเหอะหน่อยหน่อยแน่ปากคอเลาะเลี้ยว
ไปเถอะป๊อกกี้แถวเนี้ยมีแต่พี่เห็นแก่ตัว
มีหัวที่สั่นดูให้ดีๆ
เออใช่ไปกันเถอะเป็นพี่สปะเห็นแก่ตัวหัวแขนคอหลังไหล่
ทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขาดขาเดินไม่ได้นะจ๊ะ
ไม่ใช่ของฉันฉันไม่เอา
ไปเถอะ น่าเบื่อ
เฮ้ยอ้วนน้องยาขนมไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยน้องเขาชื่อทิฟฟี่กับป๊อกกี้หรือเปล่า
โอ้ยจะแพร่มอะไรกันนักหนาใช่ไหมเจ้าอ้วนเจ้าผอม อาการมันเป็นยังไงทำไมถึงไม่พูด
ผมรู้ว่าคุณโกหก
ฟ้องนะอย่างเงี้ยต้องฟ้อง
ผมสองคนเดินผ่านหน้าร้านน้ำเห็นรถมาส่งน้ำเต็มเลยจะบอกหมดได้ไง
เออมันก็มาส่งจริงนั่นแหละแต่ว่าเขายังไม่ได้แช่เย็นไงเพื่อนก็เลยซื้อขวดเล็กมากินคนเดียวก่อน
นิสัยแบบนี้นะต้องจัดการใช่ไหมชาย
ใช่ใช่อย่างเงี้ยต้องสั่งสอนมันหน่อย อ่ะนี่อ้วน
เฮ้ยโลมดขึ้นขวดน้ำอ่ะเดี๋ยวปัดให้
ชาหน่อยแน่จะแอบกินเหรอเจ้าอ้วนข้าไม่โง่แผนไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะจ๊ะ
ก็แล้วแต่อยากโดนกัดมือขาดไม่ช่วยนะ
ปัดให้ทีนี้ข้าไม่อยากมือขาด
ตัวนี้หลอกง่ายจริงๆนั่งรออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวจะไปปัดตรงนู้นมันจะได้ไปตรงนู้น
เอออ้วนสรุปม้วนมันจะไปทางนู้นหรือทางนู้น
โอ้ยมันก็จะไปทางนู้นก็ไปทางนู้นจะไปทางนั้นมันก็ไปทางนั้นอุ้ยยุ่งเรื่องของมันเกมโมก่อน
โอเค
เอาไปเลยชาไปเปิดนะ
ผมจะเปิดแล้วนะ
ขั้นตอนต่อไปใส่เมนทอส3 2 1จุ๊บ ภารกิจสำเร็จ
พวกเราไป
เฮ้ยไล่มดแบบนี้น้ำมันก็ล้นออกจากขวดหมดดี
เราโง่โดนแก้ยังไม่รู้ตัวอีก
ซื้อมือขนาดนี้แสดงว่าที่บ้านไม่ได้เลี้ยงไก่นะ
ไปช้าเร็ว
น้ำเหลือหน่อยเดียว เจ้าพวกนี้กล้ามาล้อเล่นกับพี่เหรอ น้ำเหลืออยู่หน่อยเดียว แล้วใครจะกินยังไงอะ
สนุกไหมครับ หนังสั้นภาษาตอน
พี่ชายแสนดี vs พี่สาวใจร้าย
ตอนนี้พวกเรามีเบื้องหลังให้ดูกันแล้วนะคะ ชื่อว่า
ช่องติตินครับ
พี่ปุกกี้ใจร้ายเนาะขนม
ใช่ ยา
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยครับ